ใส่กุ้งสดลงไปเลยค่ะ ว้าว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 มาค่ะ เด็ดๆอยู่ตรงนี้ค่ะ กุ้งตัวโตๆ สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะ กับตุ๊กกับแมวพาแซ่บแบบบ้านๆค่ะ วันนี้พี่ตุ๊กพามาเข้าครัวกับเมนูส้มตำอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้ไม่ได้ตำมะละกอนะคะ แต่วันนี้จะตำหัวปีค่ะ หรือตำปลีกล้วยนะคะตำปลีกล้วยกุ้งสดค่ะเพื่อนๆ เครื่องส้มตำก็มีปลีกล้วยใส่แครอท มีมะนาว มีมะเขือเทศค่ะ มีน้ำปลาร้าต้มสุกค่ะ นัวๆค่ะ พริกกระเทียมค่ะ น้ำปลาค่ะ ผงนัวค่ะ เครื่องส้มตำนะคะเพื่อนๆ น้ำมะขามเปียกค่ะ น้ำตาลเคี่ยวค่ะ กุ้งสดค่ะ พี่ตุ๊กก็พร้อมตำค่ะ ทำความสะอาดแกะเปลือกกุ้งพร้อมตำเลยค่ะ เครื่องส้มตำพร้อมแล้ว พอดีพี่ตุ๊กได้ปลีกล้วยมาจากเพื่อนบ้านนำมาฝากนะคะ สองหัวค่ะ หัวหนึ่งพี่ตุ๊กก็ต้มข่าไปเรียบร้อยค่ะเมื่อวาน วันนี้ก็เลยจะมาทำส้มตำปลีกล้วยกุ้งสดให้เพื่อนๆได้ทานกันค่ะเพื่อนๆค่ะ มาค่ะ เรามาลงมือทำกันเลยค่ะ ตุ๊กก็ใส่พริกกระเทียมค่ะ ใส่เผ็ดมากก็ใส่พริกเพิ่มได้นะคะ พี่ตุ๊กประมาณนี้พอค่ะเพื่อนๆค่ะ แล้วพี่ตุ๊กก็ใส่ผงนัวค่ะ ผงนัวก็ตำพร้อมพริกกระเทียมเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ โขลกพริกกระเทียมได้ที่แล้วก็พี่ตุ๊กก็ใส่มะเขือเทศค่ะเพื่อนๆ วันนี้ไม่ได้ อ่า หั่นมะเขือเทศไว้นะคะ จะช้านิดนึงค่ะ แต่ก็แซ่บช้าแต่อร่อยค่ะ วันนี้ใส่มะเขือเทศสองลูกค่ะ ขั้นตอนต่อมาพี่ตุ๊กก็ใส่มะนาวค่ะ มะนาวใส่หนึ่งลูกค่ะ ค่ะ ก็โขลกมะเขือเทศมะนาวค่ะ โขลกเครื่องให้เข้าเครื่องค่ะ ใส่น้ำปลาร้าต้มสุกค่ะ ใส่หมดเลยค่ะ แซ่บๆนัวๆมันอยู่ที่น้ำปลาร้าเนาะเพื่อนๆ ใส่น้ำตาลเคี่ยวค่ะ ใส่น้ำมะขามเปียกค่ะ ก็โขลกให้เข้าเครื่องค่ะ ตำๆโขลกๆให้เข้าเนื้อเข้าเครื่องค่ะ ตำได้ที่พี่ตุ๊กก็เอา หัวปีใส่ลงเลยค่ะ ปีกล้วยใส่ลงเลยค่ะ ก็ตำให้เข้าเครื่องค่ะ ถ้าเพื่อนๆมีถั่วฝักยาวก็ใส่ได้นะคะ หรือมีมะเขือเหลือง มะเขือเหลืองใส่จะอร่อยค่ะ มันจะลดความฝาดของปีกล้วย แต่พี่ตุ๊กไม่มี พี่ตุ๊กก็ใส่น้ำมะขามเปียกแทนค่ะ มันก็จะตัดฝาดได้ค่ะ ค่ะ เรียบร้อยแล้วพี่ตุ๊กก็ใส่กุ้งสดลงไปเลยค่ะ ค่ะ ตำเบาๆค่ะ ตำให้กุ้งเข้ากับน้ำส้มตำให้เข้าเครื่องค่ะ ค่ะ เรียบร้อย เป็นไต เป็นจังไดคะเพื่อนๆ น่าทานไหมคะ ส้มตำหัวปีกุ้งสด ตุ๊กกับแมวพาแซ่บแบบบ้านๆค่ะ ตุ๊กเทเลยนะคะ ว้าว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 มาค่ะ เด็ดๆอยู่ตรงนี้ค่ะ กุ้งตัวโตๆ หัวปี เข้ากับกุ้งน้ำส้มตำนัวๆแซ่บๆค่ะเพื่อนๆค่ะ น่ากินไหมคะ มาเด้อค่ะ มากินกับพี่ตุ๊กเด้อค่ะ แซ่บๆนัวๆค่ะ ตุ๊กตักใส่จานเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ พร้อมทานได้เลยค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะ หน้าตาตัก ใส่จานเรียบร้อยแล้ว น่าทานไหมคะ แซ่บๆค่ะเพื่อนๆ กินง่ายๆ อยู่ง่ายๆ กับตุ๊กกับแมวพาแซ่บคือเก่าค่ะ พี่ตุ๊กทานละเด้อค่ะ คำแรกค่ะ ว้าว แซ่บนัวเลยค่ะ ก็ไม่มีอะไรมากค่ะเพื่อนๆค่ะ มาทำเมนูส้มตำแซ่บๆให้เพื่อนๆได้ทานกันค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้พี่ตุ๊กก็ฝาก พี่ๆน้องๆเพื่อนๆทุกท่าน กดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตาม เพื่อจะไม่พลาดคลิปแซ่บๆนัวๆของพี่ตุ๊กในคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณจากใจจริงค่ะเพื่อนๆ ทั้งเพื่อนเก่าและเพื่อนใหม่นะคะ ที่มาให้กำลังใจช่องน้อยๆ ตุ๊กกับแมวพาแซ่บแบบบ้านๆค่ะ วันนี้พี่ตุ๊กก็ลงมือทานก่อนนะคะ ขอให้พี่น้องทุกท่านอยู่เย็นเป็นสุข สุขภาพแข็งแรงนะคะ เรามาพบกับเมนูเด็ดๆแซ่บๆของตุ๊กกับแมว พาแซ่บแบบบ้านๆในรอบครั้งต่อไปนะคะ ว่าเมนูเด็ดๆของพี่ตุ๊กจะทำอะไรมาให้เพื่อนๆได้ทาน บ๊ายบายค่ะ เพื่อนๆทุกๆท่าน พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ